ไปดังป้อมเราเราจะไปดังป้อมล่างเขาไม่งั้นเราไม่ได้ดังทุกคนเอ๊ะมาแล้ว ไปเลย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 ทุกคนดูนี่การดังของจูไนเปอร์ร่างแรกโอ้โห น่ารักจะจัดน่ารักจะจัดโอ้ขวายความน่ารักล้วนๆว้าว อยู่ในตัวเนี้ยสามารถเก็บโลตอมได้แบบสบายๆเลยนะแบบโลตอมนี่ชิวๆเลย เฮ้ยไปเลยยิง เวนกูโดนล้านหมดเลย เฮ้ยหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยได้นะได้นะ ได้นะได้นะได้นะเอาได้นะเอาจริงๆวัดนะพี่เหรอวัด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 วัดเหรอ สวย ยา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 โอ้เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยนี่ไงล็อกล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยปิ้วปิ้วปิ้วโอ้สายสปริงสแลมมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โห ไอ้โอ้โหเกินเกิน โอเคไป เฮ้ยไปเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อนเฮ้ย นี่ไงสวยเรียบร้อยเรียบร้อย หลบแบบพี่ต้นหลบแบบพี่ต้น สวย อายาขอร้องขอร้องสู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้หรอก2 1โอเค โอเคนี่ไงเอ้ยโอ้โห สวยสวยก็ไม่ให้ดังอะครับสวัสดีคุณจิ๋วครับ โอเค โอเค สวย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้โหได้อยู่ได้อยู่รัดได้อยู่ได้โลตอมอยู่โอ้สวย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  สวยสวยสวยไล่เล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 ยเอาเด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 โอ้ ไปไปหนีหนีหนีสวย
Bye, have a great time.
Aura Cannon ว่ะ Aura Cannon เลยว่ะ โอเคยัดก่อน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  เฮ้ยเชี่ยพันมาเดียวโอ้โหบางเฉียบ โอ้โหบางเฉียบเลย <laughs> สวย อย่าขอร้องขอร้องขอร้อง ฟึบสวย ฟึบสวย ฟึบสวยสวยรอเจย <laughs> สวยสวย สวยสวย เรียบร้อย ปึ๊บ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 สวยเฮ้ยโอ้โหอยู่ไหนเลยเหรอ แกไม่ไปไม่ไป very good very good submission ใคร submission ใคร สวยโบลัสมา ขอบคุณพระเจ้าคนต่อไปกดไลค์ผมเรียบร้อย เฮ้ยสวยสวย สวย สวยสวยสวย ลำไป4 ทีรวดเลยเหรอเฮ้ยสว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 ยโอ้ยสวยสวยสวยโอ้ยสวยมาก เฮ้ยสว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 ย สวยสวยสวย สวยโอ้ของจริงเปิดนะไอเชี่ยเกมนำขนาดนี้โอ้ยกูเชื่อเลยกูเชื่อเลย เฮ้เฮ้ เอามันต้องได้สักคนนึงเว้ยเอา ไอ้แค่คนนัวคนนัวเลยเมื่อกี้ไปดัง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 ตอนนี้เลย สี่ เฮ้ยสวยสวยสวยอันนี้ได้อันนี้ได้ เคเคเคสวยโอ้โหโอ้โหสวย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 โอ้โหแวะมาหาพึ่งแบบนี้ก็เข้าทางลูกค้า XP สิครับ โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยวันนี้เยี่ยมจัดเฮ้ย สวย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  โรตอมเข้าป้อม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  โอเค เคเคสวยสวย ขอดัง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  สวยสวย สวย very good เกือบละเกือบละเกือบละ อู้ หวาดเสียวเว้ย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ